ครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราได้มีการเปิดไอ้ห้องนี้กับห้องข้างๆใช่ไหมครับ แต่ว่าไอ้กล่องเนี้ยมันดันเปิดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่มีตัวที่เรียกว่า crowbar นะครับ หรือว่าตัว lockpick นั่นเอง แต่จริงๆอ่ะเรามี skill แล้วนะ ก็คือ skill นี้นะครับ ซึ่งเราปลดล็อกมาแล้ว เราแค่ยังไม่มีตัวอุปกรณ์ที่ใช้ในการ lockpick นะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะมีของดีนะ ไอตัวกล่องข้างในนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป loot ไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่าในเมืองใหญ่เนี่ยก็น่าจะมีของดีให้เหมือนกัน ผมว่าผม craft ลูกธนูมาเยอะแล้วนะ ครั้งที่แล้วเนี่ย แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มจะหมดอีกแล้วครับ เพราะว่าเราใช้เยอะมาก แต่ก็จะพยายามใช้อาวุธ melee นะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็จะพังละเหลืออีกนิดเดียวเอง เหมือนใน map เนี่ยมันจะมีสถานที่หนึ่งนะครับ ที่มัน mark ไว้ให้ใน map มันเขียนว่า Radio Tower นะครับ หรือว่าเป็นเอ่อหอวิทยุนั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะเราจะลองขึ้นไปดูหน่อยดีกว่า ว่ามันจะมีอะไรให้เราบ้าง เพราะถ้ามัน mark ไว้แบบนั้นแสดงว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่สำคัญ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ประมาณยังไม่ถึงกลางๆเมืองเลยนะ เออ เรายังอยู่บล็อกล่างสุดเลยนะครับ ต้องเดินอีกสักระยะหนึ่งเลยกว่าจะถึงแถวนี้ก็ดูเหมือนจะไม่มีซอมบี้นะครับ ถ้าเจอ wood melee ก็จะเก็บมาเพิ่มนะ เพราะว่าตอนนี้จะพังแล้วนะครับไม่ซีเรียลนี่ผมกินไปเลยดีกว่า เพราะว่ามันตอนนี้อาหารมันเริ่มหิวแล้ว ส่วนตรงนี้เราก็เดินผ่านมาแล้วนะครับ ครั้งที่แล้ว แต่ว่าที่ผมย้อนกลับไปเนี่ย เพราะว่าเราเจอไอ้ถังน้ำมันใช่ไหม แต่มันดันไม่มีนี่ครับ เราดันไม่เจอเขาเรียกว่าอะไรนะ ยางรถครับ เออ เราต้องใช้ยางรถในการเปลี่ยนให้มันนะ ให้มันใช้กลับมาใช้ได้นะครับ ถ้ามีม้าหรือมีรถน่าจะดีนะ แล้วถนนมันก็ไม่ได้แบบมีอะไรปิดด้วยนะครับ stamina นี่ต้องบริหารดีๆนะ ตัวเรามันค่อนข้างหนัก คือ stamina มันจะรีไม่เต็มนะ ตอนนี้เราเริ่มมีกระสุนไอ้นี่เยอะขึ้นแล้ว ไอ้ปืน hunting rifle นะครับ เดี๋ยวจะเอามาใช้บ้างดีกว่า ส่วนไอ้ปืนสกาเนี่ย ผมจะเก็บ อุ๊ย ชิบหายละ เจอ bandit วิ่งก่อนเลย reload แป๊บนึงครับ หลบหลังรถนะ เมืองนี้มันมี bandit เฝ้าอยู่ด้วย มาถึงแม่งยิงเลยอะ แต่เหมือนเขาจะไม่เห็นเรานะ ถ้าจากมุมนี้นะครับ อุ้ยแต่มันยืนอยู่ข้างบน เอาละ อุ้ย ไม่ตายว่ะ ไม่ตายนะ โอเค ร่วง ประมาณสามนัด คนนี้เป็นอาวุธ melee นัดเดียว มา ร่วง ยังเหลืออีกคนนึงนะครับบนนั้น ไม่รู้ตรงนี้ ตรงนี้ยิงได้ไหมนะ น่าจะยิงได้นะตรงนี้ ไม่โดนนะครับ แสดงว่ายิงไม่ได้ ตรงนี้ก็ยิงไม่ได้ฮะ เหมือนน่าจะติดรถคันนี้หรือเปล่า ผมว่าเขาน่าจะติดข้างบนนี้แน่เลย เรียบร้อย มา เดี๋ยวมาดูกันว่าพวกนี้ drop อะไรให้บ้างนะครับ มีขวานแล้วก็มีบุหรี่นะ มี combat knife นะครับ มีหมวก molotov นี่เรายังไม่มีนะ ตรงนี้ปีนได้นะ ข้างในนี้เปิดได้มีของด้วยนะครับ มีกล่องทหารนะ มีเป็นกางเกงนะครับ งั้นเราฉีกกางเกงนี้ดีกว่า มีหน้ากาก เดี๋ยวเราจะเอาไว้ใช้ตอนที่จะเข้าแบบโซนรังสีแล้วกันนะ ตอนนี้จะยังไม่ใช้นะครับ มันน่าจะเปลืองอ่ะ คนนี้มีรีวอลเวอร์ให้ มี magnum ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นใช้กระสุน magnum นะ แสดงว่าปืนนี้น่าจะแรงแน่เลยอะคือจริงๆอยากเก็บนะครับ แต่ว่าเนี่ยคือตอนนี้ของมันเยอะมากตรงนั้นเหมือนจะมีปืนปะข้างหน้าเรา เดี๋ยวก่อน เหมือนจะเป็น assault rifle นะ ถ้าดูไม่ผิดนะครับ คือขวดน้ำเนี่ยมันก็จำเป็นนะครับ ในการเก็บไว้เติมน้ำเพิ่ม งั้นทิ้งตะปูไปก่อนแล้วกันนะครับ คิดว่าน่าจะยังไม่ได้ใช้ นี่ไงปืน ส่วนปืนนี้เป็น เอ อาร์ สิบห้า ซึ่งใช้กระสุน ห้าจุดห้าหก นะครับ เรามีอยู่ ยังเก็บมาได้เนาะ แต่ตัวก็ยังเต็มนะครับ อุ๊ย ไม่น่าเป็นไรมั้ง แถวนี้ไม่น่ามีซอมบี้นะครับ เพราะมีพวก bandit ผมว่าผม drop ปืนนี้ดีกว่า คิดว่า SCAR น่าจะดีกว่านะครับ ดูแล้วไม่น่าจะได้ใช้ ที่นี่ crossbow เยอะมาก อันนี้ดูเหมือนจะขับได้เลยปะอ๋อมียางให้เปลี่ยนด้วยนะครับ โอ้ถ้าจะเปลี่ยนยางต้องเดินกลับไปนู่นเลยอะ ไม่เอาแล้วกันเนาะ เราเดินมานี่แล้วนะ เดี๋ยวฮิวก่อนนะครับ เมื่อกี้เราโดนยิงไปทีหนึ่ง Hunting Rifle จะ reload ได้สูงสุด ห้า นัด โอเค ถือว่าใช้ดีอยู่นะเมื่อกี้ ใช้สู้พวก bandit นะครับ แต่ว่าตอนนี้ของเต็มละ บ้านนี้จะมีกระเป๋าให้ไหมเนี่ย มีที่ซ่อมปืน เอ่อ ถ้างั้นผมทิ้งปืนนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันใช้กระสุน type เดียวกับปืนนี้ แล้วปืนนี้คุณภาพดีกว่าด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราเก็บตัวที่ซ่อมปืนขึ้นมานะ เหมือนตอนนี้เราจะมาถึงที่เมืองเลคกรีนนะครับ แต่โซนมันดูเหมือนไม่ได้อยู่ในเมืองเลยอะเดี๋ยวลองแวะมาดูที่นี่ก่อนก็ได้นะครับ โอ้แต่ว่าซอมบี้ค่อนข้างเยอะนะ เราจะมืดละ ตัวนี้มีกระเป๋าให้ เตะไป เอา melee นั่งเคลียร์นี่แหละ จะได้ไม่ต้องใช้ปืนนะครับ เสียงดัง อุ้ยโดนตีไปทีนึง แต่ว่า melee จะพังแล้วตอนนี้ เนี่ยพังไปแล้วครับ ต้องใช้ปืนจริงๆอ่ะ เหมือนซอมบี้โซนนั้นจะไม่ได้ยินนะ โอเคดีละ เดี๋ยวเราจะมาแคมป์ที่นี่ก่อนนะครับ เพราะมันตอนกลางคืนแล้ว ไม่อยากจะเดินทาง ในรถ camper van ตัวนี้มี hammer ให้นะครับ ตรงนี้จะมีเป็นพวกขวดเหล้านะครับ น่าจะเอามาทำเป็น molotov ได้นะไอ้พวกนี้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นยานะครับ เพราะตอนนี้เราไม่มีที่เก็บละ เดี๋ยวเราจะแคมป์ในบ้านนี้กันก่อนละกัน เพราะตอนนี้มันมืดมาก มองไม่เห็นเลย บ้านนี้ไม่ได้ล็อกนะ เดี๋ยวเราล็อกไปเลยนะครับ โอเค เจออาวุธ melee เพิ่ม เป็นไม้กอล์ฟ ก็ยังดีนะ กระเป๋านี้ความใหญ่เท่ากันเลยนะครับ น่าจะเป็นกระเป๋าอันเดียวกัน เหมือนเกมนี้จะใช้ไอ้กระเป๋าซ้อนกระเป๋าไม่ได้นะครับ ซึ่งก็เข้าใจแหละมันสมจริง เออ เราสามารถเติมน้ำที่หมดแล้วได้นะครับ จากพวกห้องน้ำหรือว่าอะไรพวกนี้ คือมันอาจจะดูเอ่อไม่ค่อยถูกสุขอนามัยเท่าไหร่ แต่ว่า ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เนี่ยคือมันเติมไปแล้ว แล้วถ้าเกิดเราจะทำให้น้ำมันสะอาดเนี่ย เราต้องใช้ตัวนี้นะครับ มันต้องไป craft ในนี้ แต่พอดีว่าเราต้องการไอเม็ดยาอีกอันหนึ่ง ตัวนี้ถึงจะทำให้น้ำเป็นสะอาดได้นะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งเนี่ย ถ้าเราเจอบ้านไหนที่มันมีพวกเตาทำอาหารนะครับ หรือว่าตัว เตาผิงก็ได้ เราสามารถเอาน้ำไป ต้มตรงนั้นได้นะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวเม็ดยานี้เลย เดี๋ยวเรานอนบนเตียงนี้แล้วกันนะ นอนให้เช้าไปเลยนะครับ คือตอนเรานอนเนี่ย พวกซอมบี้มันก็จะเดินไปเดินมานะครับ รวมน่าจะรวมถึงพวก bandit ด้วย แต่ก็ดีแล้วที่มันไม่ได้มีใครผ่านมาเจอเรานะ ถ้านอนเนี่ยก็อย่าลืมล็อกประตูด้วยนะครับ อันนี้มีอะไรปุ๋ย ปุ๋ยน่าจะเอาไปทำฟาร์มนะ แต่ตอนนี้เราไม่มีช่องพอนะครับที่จะไปเอ้ย เจอม้าแต่ว่าเราไม่มีที่ขี่นะครับ เราไม่มีอานมันอะทำไมตาม้าน่ากลัวจัง ม้าเหมือนซอมบี้เลย คือถ้ามีอานเนี่ย เราใช้ม้าขี่ ไปจากที่นี่ได้เลยนะ ไม่รู้ว่า craft ยังไงด้วย ข้างหน้านั้นมีหมานะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นหมาซอมบี้นะ ไม่น่าจะเป็นหมาที่ tame ได้นะครับ ใช่ปะหรือเป็นหมา tame ได้ อันนี้ไม่รู้ อ๋อไม่ใช่ละ ตัวแดงๆแบบนั้น เดี๋ยวล่อมาทีละตัวแล้วกันนะ อืม อืม เคลียร์หมาก่อนนะครับ เฮ้ยทีเดียวเอง หมาไม่ได้ถึกมาก แต่ว่ามันวิ่งไวนะเมื่อกี้ อันนี้ล็อกนะครับ เราอาจจะต้อง เดี๋ยวลองดูด้านหลังก่อนว่ามันมีประตูเปิดเข้าไปไหม โอเค เปิดได้ จะได้ไม่ต้องเสี่ยงทุบกระจกนะครับ เดี๋ยวมันเสียงดังอีก กินไปเลยซีเรียล โอเคบ้านนี้มีกระสุนเก้ามมยี่สิบสาม เฮ้ย อันนี้เยอะนะ เดี๋ยว reload ไปเลยนะครับ กระสุนปืนพก โอเค เยี่ยมโอเคบ้านนี้หมด เออ แต่ว่ามีกระสุนให้เยอะนะ เมื่อกี้ เมืองนี้เป็นเมืองอะไรเนี่ย แต่ไม่เป็นไร ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับ อันนี้ยังไม่ใช่เมืองใหญ่มากอ่ะ อุ้ย แต่ว่ามีตัววิ่งมาด้วย ตัวนี้มันตัวใหญ่นะ ตีแรงปะเนี่ย อ๋อ ผมชอบที่เกมนี้มันมีซอมบี้แบบหลาย type นะครับ มีหลาย variant อะ คือไม่ใช่ซอมบี้แบบเดินแบบเนี้ย ตัวอย่างเดียวอะ คือมันจะมีแบบ ตัวที่เป็นบอส เป็นตัวอ้วก ตัวพิษ ตัว sprinter มี crawler ด้วยนะ เออ ทำให้เกมมันดูแบบ มีความท้าทายนะเอ้ย อันนี้อันนี้มันอึดกว่าตัวเมื่อกี้วะ เมื่อกี้แสดงว่า headshot แน่เลย อืม เดี๋ยวขึ้นมาฮิววันนี้ก่อน เมื่อกี้โดนตีไปนะครับ เพราะนั้นไม่ได้แคร์พวกเรา การปฏิวัติกำลังมา โอเค มี street graffiti ตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นสีสันของเกมนะ ทำให้เมืองไม่ดูแบบ ว่างเปล่าเกินนะครับ น่าจะเป็นร้านแบบสะดวกซื้อนะครับ มันก็จะมีพวกของกิน มีน้ำดื่ม งั้นทิ้งน้ำอันนี้ไปแล้วกันนะ เอาน้ำสะอาดมาแทน เดี๋ยวถ้าไปเจอบ้านไหนที่มันมีพวกเตาผิงอะไรพวกนี้เดี๋ยวค่อยใช้นั่นนะครับ จะได้ไม่ต้องเปลืองช่องเปลืองยาด้วย เหมือนที่นี่จะมีตู้คอนเทนเนอร์นั้นด้วยนะครับ อันนั้นน่าจะเปิดได้ แต่ว่าไม่รู้ต้องใช้ crowbar หรือเปล่า แบบบางอันมันก็ล็อกบางอันก็ไม่ได้ล็อกนะครับ อ๋อ อันนี้เปิดไม่ได้แฮะ อืม เหมือนจะ lag นิดนึงนะครับ ผมว่าเกมนี้ เอ พี เอส เขายัง optimize ได้ไม่ดีเท่าไหร่นะ โอเค เราเจอกระเป๋าใหญ่ขึ้นนะครับ เก็บมาเลย แบบบางทีมันก็จะ lag บางทีมันก็ลื่นนะ alternator มันเอาไว้ใช้เกี่ยวกับพวก mechanic เครื่องยนต์อะไรพวกนี้มั้ง skill เราสามารถอัพได้หรือยังนะ ยังนะครับ บ้านนี้ไม่ได้ล็อก มีอะไรให้เราหรือเปล่า เออ นี่ไงครับ อย่างอันเนี้ยเราสามารถมาต้มน้ำได้นะ เห็นปะมันก็จะใช้แค่น้ำอย่างเดียวเลย ถ้างั้นเรากินไปเลยนะกันนะ เดี๋ยวลองดูดีกว่า เดี๋ยวลองให้ทุกคนดูเลยแล้วกัน อ่ะ อย่างที่นี้มันสามารถ อ่ะ ไม่สามารถเติมน้ำได้อีก ยังก่อนแล้วกันนะ หมอกลงอีกแล้วฮะ อันนี้เป็นตัวใหญ่ น่าจะถึกกว่าเพื่อน ต้องเว้นระยะ นี่ขนาดเว้นแล้วนะ stamina หมดยังตีไม่ตายเลย โอเค ผมว่าเกมนี้เราต้อง manage พวก อาหาร ดีๆนะครับ เพราะมันหมดไวมากนะ แบบ หลอดความหิวอะไรพวกเนี้ย เออเนี่ยอย่างบ้านนี้มีให้เติมน้ำ เพิ่งสังเกตว่าน้ำมันไม่ได้ stack กันด้วยนะครับ น่าจะเป็นเพราะสีปะ หรือความจุ อันนี้ผมไม่รู้นะ หรือมันไม่ stack กันอยู่ละ เดี๋ยวฮิวไปเลยนะครับ เมื่อกี้โดนตีมาอยู่ วันนี้มีเงิน มันเหมือนเป็นเมืองเล็กๆกันที่เนี่ย เหมือนไม่ได้เป็นเมืองใหญ่นะครับ โหแล้วหมอกลงแล้วแม่งมองยากมากเลย นั้นจะเป็นตัววิ่งหรือเปล่า แน่เลย ต้องใช้ปืนอ่ะ พวกนี้มันมาสองตัวด้วย คือหัวมันไม่อยู่นิ่งๆอ่ะ โอเค level up ครับ ทำไมมันมาออยู่ตรงประตูบ้านนี้ หรือมีคนข้างในหรือเปล่า ไม่น่าจะมีนะ บ้านแบบนี้ อันนี้มีอะไรอ่ะ สามศูนย์แปดนะครับ กระสุนของ Hunting Rifle นะ ได้มีอีกสี่นัดนะครับ ใต้เตียงมีกระสุนด้วย Magnum โอเค อุ้ยอันนี้เยอะมาก เดี๋ยวฮิวให้เต็มไปก่อนเลยนะครับ เนี่ยคือตอนนี้ตัวมันหนักเกินใช่ป่ะจน ไอ้ stamina มันเหลือแค่ ยี่สิบห้า นะครับ คือมันจะไม่เติมไปมากกว่านี้ละ จนกว่าเราจะทิ้งของให้มันตัวมันเบาลงนะ อันนี้ drop ไปนะ ไม่ได้ใช้นะครับ เดี๋ยวผมหาวิธีซ่อมปืนก่อน เราจะได้ใช้นี้ไปเลยนะครับ เพราะว่ามันหนัก สามกิโลเลยอะอ๋อ อันนี้มันเป็นของตัวรถนะครับ ไม่ใช่ของปืน ดูผิด เพราะว่าทำไมมันใช้ไม่ได้ โอเค งั้นทิ้งไปเลยแล้วกัน stamina ก็กลับมาเพิ่มขึ้นละ ถ้าเหลือแค่ยี่สิบห้าเนี่ยเล่นลำบากมากเลยนะ แบบ จะตัดไม้ก็ไม่ได้นะครับ คือมันยากมาก แบบตัดทีนึงก็ต้องรอ stamina เติมอะไรเงี้ยนี้มี hoodie คือในเกมนี้มันจะมีระบบความร้อนความหนาวอะไรพวกเนี้ยซึ่งถ้ามันหน้าหนาวอ่ะเราก็ต้องมีนะไอ้เสื้อเมื่อกี้ว่าเราเปลี่ยนเสื้อดีกว่าโอ้แต่ว่าตอนนี้มันร้อนเกินอ่ะ เห็นปะ อุณหภูมิเป็นสีส้มนะครับใส่เสื้อธรรมดาไปแล้วกันเราเจอจอบนะครับจอบนี้มันจะเอาไว้ใช้ขุดในพวกหลุมศพนะคือหลุมศพมันจะมีแบบของซ่อนไว้นะครับ แต่เหมือนแถวนี้จะยังไม่มีโอ้แต่ว่าของมันหนัก ตัวมันหนักอีกแล้วเนี่ยเพิ่งเก็บมาเพิ่งทิ้งไปเมื่อกี้นี่เองว่ามันวิ่งได้แป๊บเดียวเองถ้าเจอหลุมก็ต้องรีบใช้ไปเลยนะครับจะได้รู้ว่ามันมีอะไรให้เราบ้าง แต่ดูบ้านนี้นะครับบ้านนี้ใหญ่อยู่สองชั้นนะเฮ้ยเป็นขวดเหล้านะครับนี้มีอาหารนะช่องเราเหลือนะครับ คือมันก็เก็บมาได้แหละ อันนี้เป็นกล่องกระสุน ไม่มีอะไรเลยชั้นล่างเคลียร์ครับข้างบนมี เดี๋ยวนะ มึง drop อาร์ พี จี แบบนี้เลยเหรออันนี้คือมัน drop อาร์ พี จี ให้เลยอะน้ำหนักมันเยอะเกินนะ เดี๋ยวเก็บไว้ในบ้านนี้ก่อนแล้วกันนะครับเผื่อเราได้กลับมา ในภายหลังแต่คงไม่ได้มาแล้วแหละแต่คือถ้าเราเกิดเราจะเก็บเนี่ยเราต้องทิ้งปืนอื่นเลยนะเดี๋ยวผม up skill ก่อน up skill อะไรได้บ้างตอนนี้เอ่อมีของที่มันเพิ่มกิโลไว้เนี่ยนี่ไง อันนี้เราสามารถทำให้เราถือของได้เยอะขึ้นแต่มันต้องใช้สามแต้มนะครับซึ่งเรามีแต้มเดียว เอ็กซ์ พี เราก็จะอยู่ตรงนี้กว่าจะเต็มก็อีกนานอ่ะเพราะฉะนั้นเก็บไว้เอาไปนั่นดีกว่า กระเป๋าทหารก็จะใหญ่ขึ้นมานะครับโอเคเปลี่ยนเลยบ้านนี้อย่างน้อยยังดีที่มันมีกระเป๋าใหญ่ขึ้นให้นะครับแล้วก็ อาร์ พี จี ด้วยแต่ว่าเราไม่ได้ใช้อ่ะไม่ได้ใช้แน่นอนเลยมันหนักเกินนะกระสุนก็ไม่น่ามีนะครับตอนนี้ตอนนี้เรามาทางเหมือนเราจะขึ้นมาแล้วนะ อ๋อแต่ว่าเราฉีกมาทางขวาเลยนี่หว่า เดี๋ยวเราต้องเราต้องไปซ้ายนะครับเพราะเราจะไปที่ Radio Tower นะตอนนี้เริ่มแหลกละ วันนี้มีกระเป๋าด้วยเห็นปะมันตีได้แป๊บเดียวเองนะครับ stamina ก็หมดละ ถ้าเราจะวิ่งยาวๆเนี่ยเราต้อง drop ของไปบ้างนะ เพราะตอนนี้มันหนักเกินนะครับ drop อะไรดีมีขวานกับลูกซองเนี่ยแล้วก็ shovel เนี่ยที่มันหนักนะครับ แล้วก็ปืนนี้ด้วย พวกปืนเนี่ยมันจะหนักมากจริงๆลูกซองอยากเก็บไว้งั้นต้องทิ้งขวานไปก่อน stamina เพิ่มมาประมาณยี่สิบนะครับอ๋อนี่ไงตัวซ่อมปืนเอองั้นใช้ไปเลยเนี่ยหรือมันต้องไปลากใส่ที่ปืนปะมันใช้ไงเอ่ยหรือว่าต้องถือปืนก่อนปะ อ๋อนี่ไงมันเขียนอยู่ว่า เอ่อต้องถือปืนไว้ในมือด้วยนะครับแบบนี้เหรออ๋อนี่ไงโอเคเข้าใจละ เราต้องเอาไว้ในช่องที่มันเขียนว่ามือนะครับช่องเนี้ย แล้วก็กดใช้เนี่ยมันจะซ่อมนะครับ อืมใช้ได้ครั้งเดียวมันก็จะหายไปเลย ตอนแรกมันเหลือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะตอนนี้มันเพิ่มมาเจ็ดสิบนะครับโอเคช่องมือก็กลับไปถือตัวไม้กอล์ฟเหมือนเดิมตอนนี้น้ำไอ ตัว stamina ก็เพิ่มมาเป็นหกสิบห้านะครับเราจะต้องวิ่งขึ้นซ้ายยาวๆเลยอะเหมือนเราน่าจะเดินมาเจออีกเมืองหนึ่งแล้วนะซอมบี้ก็เยอะเหมือนเดิมนะครับจะพยายามไม่ส่งเสียงดังแล้วกันมีตัวเห็นละ อันนี้มีปืนให้ด้วย สภาพดีกว่าปืนนี้นะครับ รีวอลเวอร์ แต่มันคือปืนเดียวกันนะ งั้นเก็บอันนี้มา มีอาหารนะครับ ซอมบี้มันรู้ได้ไงวะ มันได้กินเราแน่เลย มีกระเป๋า drop ที่พื้นด้วยนะครับ ตรงนี้ แต่ไม่เป็นไรเนาะ เราไม่ต้องใช้แล้วนะครับ โอเค หมอกเริ่มหายไปแล้วตอนนี้ บ้านนี้ก็ไม่ได้ล็อก มี painkiller เป็นยานะครับ เก็บมาเลย พวกยานี่สำคัญมากนะ มีสร้อยทองนะครับ เอาไว้ช่วยในการ trade ของนะครับ อุ้ย มันมีซอมบี้ด้วยเหรอวะในนี้ และอีกอย่างหนึ่งที่เราเลือกมาตอนเริ่มเกมเนี่ยก็คือ perk ไอตัว Car Salesman ใช่ไหมครับ ซึ่งมันจะทำให้เรา trade ของได้ง่ายขึ้นด้วย อืม อันนี้ให้กระสุนมาเยอะมาก พวกอาหารนี้เราควรตุนไหม หรือว่าผมกินไปเลยดี อาหารนี้ผมว่ากินไปเลยดีกว่านะ ไม่อยากจะตุนแล้วนะครับ เดี๋ยวตัวมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆไง กินโซดาไป บ้านนี้โล่งนะครับ เคยห้องนี้รู้ไปแล้วนะ ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องหาที่แคมป์ละ ไอตัวนี้ระวังนะมันจะระเบิดนะ ต้องใช้ปืนนะครับ แต่ว่ามันจะเรียกซอมบี้มาเยอะมากเลยดิ เดี๋ยวไว้เคลียร์ตัวนี้ตอนเช้าแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้มันสู้ยากนะครับ มันใกล้จะมืดแล้ว ถ้าเกิดสมมุติว่าเรายิงขึ้นมาเนี่ย แล้วซอมบี้มันมากันเยอะเกินเนี่ย ผมจะสู้ลำบากนะ อืม ตอนนั้นก็เยอะอีก ตัวนี้เตะไปเลย ไล่ตีซอมบี้เก็บ skill ไปเรื่อยๆนะครับ จะได้ไป up ทำให้ถือของได้เยอะขึ้น อืม เพิ่มมานิดเดียวเอง ซอมบี้แม่งโคตรกลืนเลย มองไม่เห็นละ อุ๊ย มันมากันเยอะละ เดี๋ยววิ่งกลับไปขึ้นรถก่อน ทันปะ stamina เรา โอเคทันนะครับ ไอ้คันนี้ปีนได้ดี ใช้ปืนไปเลย คือตัวมันมองไม่เห็นเลยเนี่ย เห็นปะ ตัวมันมืด มืดมากอะ ยิงยังไงวะเนี่ย แบบนี้ โอ้โห โดนล้อมเลยครับ อ่ะ ลองซุ่มยิงเอา โดนปะเนี่ย มองไม่เห็นนะ ซอมบี้มาเยอะกว่าเดิมอีก เดี๋ยวเคลียร์พวกตัวที่กำลังวิ่งมาก่อนละกัน พอมันเข้ามาประชิดรถแล้วมันยิงยากนะครับ อืม เดี๋ยวลองใช้ปืนพกดูก็ได้ ปืนพกยิง โอเคได้อยู่ ยิงกลับหลังแต่ว่า โอเคไม่เป็นไร What the fuck มึงใครเนี่ย ยิงกลับหลังได้ด้วยนะครับ ลงไปสู้ข้างล่างดีกว่า ปืนพกนี่โคตรดีเลยอะถ้ายิงโดนหัวก็นัดเดียวนะครับ พวกซอมบี้ธรรมดาโคตรชอบเลย แรงดี ส่วน Hunting Rifle ผมว่ามันเล็งยากนิดนึงนะ มาพี่เบิ้มมา ค่อยๆตีนะครับ ทิ้งจังหวะไว้ ผมว่าตัวใหญ่น่าจะตีแรงนะพวกนี้ เดี๋ยว stamina จะหมดละ stamina จะหมดก็ถอยกลับมาตั้งหลักนะครับ แล้วก็ค่อย อืมฟาด ถึกอยู่เนี่ย เป็น mini boss ได้เลยนะ ตัวนั้นเป็น runner มั้งครับ มันจะมีตัวที่วิ่งแบบนี้กับตัวที่มันวิ่งไวโคตรๆเลย คือตัวก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าชื่อมันเรียกว่าอะไรนะ เอ้าเตะไม่โดน โดนตีอีกฮิวก่อนแล้วกัน ไปตอนนี้มืด เดี๋ยวเราเข้าไปนอนในบ้านนี้แล้วกันนะครับ ไม่น่ามีตัวอะไรเนาะข้างในนี้ ล็อกประตูไว้เลย มีผ้าพันแผลให้นะครับ มีสร้อยทองนะ เฮ้ยปิดประตูก่อน ล็อก ประตูน่าจะพังได้นะนี่ นี่ไงประตูพัง โอ้ยตัวเมื่อกี้เลยนี่หว่า โอ้โห ไม่อยากใช้ปืนอะโอเค ดีครับที่เราตีโดน headshot เมื่อกี้ นะปิดใหม่ เฮ้ยประตูไม่พังด้วย ดีดีดี อันนี้ก็กินไปเลยนะครับ ตอนนี้ไม้กอล์ฟใกล้จะพังแล้วนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ เมล็ดข้าวโพดนะครับ ในบ้านนี้น่าจะเคลียร์นะครับ มีไม้เบสบอลให้ นอนก่อน คือจริงๆไม่ต้องขึ้นไปนอนบนเตียงก็ได้นะ มันนอนตรงพื้นก็ได้นะครับ แต่ว่า ไหนๆก็จะนอนละ ขอนอนแบบสบายๆหน่อยแล้วกันนะ โอเค เช้าแล้วนะครับ ใช้เวลาไปประมาณน่าจะสองนาทีนะ กว่าจะเช้านะครับ สองนาทีในชีวิตจริงนะครับ ไม้เบสบอลนี่หนักเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งจุดห้า เดี๋ยวเปลี่ยนอาวุธนะครับ drop อันนี้ไป เพราะมันใกล้จะพังแล้ว ตอนนี้มีกระสุนเก้ามมเท่าไหร่ สิบสาม โอเคดี ก็ให้คิดกะไว้ประมาณนัดละตัวนะครับ ต้องยิงให้โดนหัวนะ ถ้าแบบนั้นก็จะประหยัดกระสุนได้เยอะเลยนะครับ เราเคลียร์ซอมบี้ไปค่อนข้างเยอะเนี่ยเมื่อวาน เหมือนที่บ้านนี้จะมีบาร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูหน่อยดีกว่า มีตะปู มีไฟไอ้ที่จุดเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม้ขีด เออ ไม้ขีด แล้วก็มี nitrous acid ไม่รู้ว่าไปใช้ craft อะไรนะ เฮ้ย อันนี้หมาปะ คือไงอ่ะ อันนี้เรา tame ได้ใช่ไหมครับ นี่แหละที่ผมหมายถึง น่าจะเป็นหมาแบบ human companion เดี๋ยว เรามี dog food อยู่ ให้ยังไงอ่ะ ต้องเอาไปใส่ที่มือปะ ไม่มันใส่ที่มือไม่ได้แฮะ ไม่ต้องทำไงถึงจะ tame หมาได้เนี่ย เฮ้ยน้อง ผมอยากเอาน้องมาเลี้ยงมากเลย มันจะได้ช่วยเราสู้นะครับ เดี๋ยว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  ขอหาวิธีก่อน ทำไงวะ มันต้องมี คือมันไม่มีปุ่ม interact ให้ผมก็เลยไม่รู้ว่าต้องทำไงนะ เดี๋ยวลองดูในไกด์แป๊บนึงนะ เผื่อมันจะมีไกด์บอกนะครับ combat นี้ก็บอกวิธีสู้นะ แต่มันไม่ได้บอกนะครับ เรื่องหมานะ พวกนี้ เหมือนจะไม่มีบอกในนี้นะ อืม จะต้องลองไปหาวิธีมานะครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราพักไว้ที่ตรงนี้ก่อนละกัน part นี้นะครับ ก็แคมป์ที่บ้านนี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ย ผมก็จะได้แบบ มาลองเทหมาตัวนี้ดูนะครับ เพราะเรามีอาหารหมาอยู่นะ มันต้องให้ได้ดีแบบนี้ มันจะกินเองก็ไม่ใช่ใช่ไหม split เหรอ หรือว่าแค่วางไว้เฉยๆ เออเดี๋ยวลองวางไว้เฉยๆนะครับ เดี๋ยวลองซะแบ่งมาก่อน แล้วก็ drop นั่งนิ่งใช่ไอตัวเราก็ moonwalk อีก อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวลองเอาไปใกล้กว่านี้นะลอง drop ให้หมดเลย กินไหม นิ่ง เดี๋ยวไว้ค่อยเรามาต่อกัน part หน้าต่อวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เข้าบ้านแป๊บ